ไปแล้วไปนะ พี่ซีวันนี้มารับรางวัล
ใช่ครับผมวันนี้มารับรางวัลนะฮะก็ได้รางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์ครับ
มายา ว้
ว้
สอง
า
า
ปี
ว
ว
ซ้อน พูดชื่อนี้ทีไรก็รู้สึกเขิน
ก็ยังเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์อยู่
ฮะ จริงๆ เขาบอกว่าหนุ่มเจ้าเสน่ห์ในที่เนี้ยมันหมายถึงว่า เขาอะชื่นชอบในตัวที่เราเป็นเรา
อ่า
อ่าชอบใน character เราหรือว่าชอบในการที่เราแบบว่าการแสดงหรือว่านำเสนอแบบ mood and tone
อ่า
เออ
ก็คือเป็นเรานี่เองครับผม
อ่าอีกรางวัลหนึ่งของใครนะ
ก็อีกรางวัลหนึ่งครับผมอีกรางวัลก็เป็นเป็นของหนูกับเฮียครับเป็นเพลงประกอบยอดเยี่ยมนะครับผมก็ขอบคุณมากวันนี้หนูติดภารกิจก็มารับ
ไหน
ด้วยตัวเองเงาๆฮะ
เออ
เหงาจริง
มาอย่างเงาเงา
ไม่มีน้องก็เหงาเลย
เพิ่งทำงานด้วยกันมาฮะแล้วก็รีบมาที่นี่เลยใช่แล้วหนูก็ไปทำงานต่อใช่ครับผมก็
โธ่ เอ็นดู
แสดงแสดงว่าหลังจากนี้เราก็ต้องบริหารเสน่ห์ไปเรื่อยๆไหมคะเพราะเราได้รับรางวัลนี้ค่อนข้างจะ
เออจริงๆการบริหารเสน่ห์มันบริหารไงฮะ
เออ นี่
ว่ามันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
อ่ะสมมติถ้าถ้าหนูยืนอยู่นะหนูก็ทำมองกล้องเงี้ย
เออ
เนี่ยหนูก็ทำเงี้ย
ต้องเป็นพี่ซีเหรอเป็น
แล้วถ้าเป็นพี่แล้วถ้าเป็น
ผมทำไม่เข้า
พี่ซี
เฮียล่ะ
ต้องเป็นเฮีย เฮียต้องทำไง
สักหน่อยนะพี่
สักหน่อยแล้วกันเฮีย
อ่ะอันนี้ไม่ตลกอะ
เออเออ
อ่ะถ้าเป็นผมผมก็ได้อย่างเงี้ย
เอออันนี้เป็นดี
ใช่ใช่จริงๆผมคิดว่าเสน่ห์ของแต่ละคนแบบว่าก็มีเป็นของตัวเองฮะจริงๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็เป็นตัวเรานี่แหละแค่รู้สึกว่าเป็นตัวเองในแบบธรรมชาติที่สุดเดี๋ยวเสน่ห์ก็จะออกมาเอง
อ่า
โอ้แต่เสน่ห์เราก็เหลือเหลือเกินนะล่าสุดก็คือ
เดี๋ยวอืม
ฮะ
กับกับแบรนด์ กับ
เออ
อ๋อใช่
แบรนด์
girl in
ใช่ก็
กับแบรนด์ซี เค
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมทั้งแบบว่า
อ่า
ซี เค ได้เป็น แบบเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมแล้วก็เป็นน้ำหอมฮะในหมวดน้ำหอมครับผมแล้วก็ได้ไป
นี่
fashion week ของทาง คอส กับ Emporio Armani ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็สนุกมากครับเพราะว่าส่วนตัวเราชอบทางแฟชั่นอยู่แล้วได้มีโอกาสได้ไปก็รู้สึกว่าเจ๋งสนุกดีฮะ
ใช่ นี่ไง ด้วยความเสน่ห์แรงของเรา
เอ
จริงเหรอ
เขาก็เลยคว้าตัวไปเลย
อ
ใช่เราต้องฉีดน้ำหอม ซี เค หรือเปล่า
เอ
เอ๊ะ
ถึงจะไปได้หอม
ออยู่เป็น
ใช่ไหมล่ะเพราะถ้าเดินผ่าน ซีตอนนี้ก็คือ ซีเคฉ่ำ
กินเหรอ
ฮะ ซี เค ฉ่ำฮะ
<laughs> เป็นไงบ้างพอไปร่วมงานเดี๋ยวเราไปกับน้ำตาล
ใช่ฮะก็คอสไปกับแพทครับผมแล้ว
ด้วยไหมคะ
อ่า
ก็อ่าอาร์มานี่ไปกับน้ำตาลครับผมก็สนุก
อ่า
enjoy ได้รู้จักเพื่อนใหม่ครับผม
การได้ไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมันเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
โหเรารู้สึกมันยิ่งใหญ่มากนะ
อืม
มัน เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายๆอ่ะจริงๆเราต้องขอบคุณแฟนๆด้วยที่แบบคอยกดไลค์กดแชร์กดแบบว่า follow หรือว่าคอยทำให้เราแบบ engagement ดีๆหรือว่าแฟนชื่นชอบเพราะว่าแต่ละรูปอย่างเงี้ยถึงล้านทุกรูปเลยอย่างเงี้ยเราแบบ happy มากก็ขอบคุณแฟนๆมากที่แบบร่วมโหวตแล้วก็กดไลค์อย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าโพสต์กันหน้า X แบบเต็มที่มากครับผมจริงๆแบบว่ารูปแฟชั่นอะกด
อืม
กดมากกว่าปกติกว่ารูปผมอีกฮะ
ใช่ไหม
รูปผมไม่ต้องลงแล้วตอนนี้ลงแต่รูปแฟชั่น
อย่างตอน
<laughs> ยอดไลค์จะได้เยอะ
อย่างช่วงนี้จะต้องเดินทางไปต่างประเทศอีกเยอะไหมคะ
ฮะ จริงๆเดี๋ยวมีเร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้จริงฮะ
ใกล้แล้ว
จริงๆเดือนนี้น่าจะบินประมาณ เจ็ดแปด ที่แล้วครับผม
โอ้
ใช่ตอนแรกไปญี่ปุ่น แล้วก็ไปนิวยอร์กนิวยอร์กกลับมาไปมิลานเดี๋ยว
อืม
แล้วก็มีไปอีกที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่ง
คือเช็คคิวตอนนี้คุณก็บินเป็นนกเลยตอนนี้
ใช่ ก็หลับไม่ค่อยเป็นเวลาตอนนี้
ติดปีกแล้ว ติดปีกแล้วนะ
อย่างนี้เรากลัวมันส่งผลต่อสุขภาพเราบ้างไหมคะเพราะว่า
เออ
ใช่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีความ jet lag นิดนึงฮะเพราะปกติไม่เคยเป็นแต่เราแบบนิวยอร์กแบบ
อ่า
time zone เหมือน อันนี้อยากเล่าให้ทุกคนฟัง
ว่า
เออ
ผมแบบตื่นเต้นสิ่งนี้มาก คือในการ์ตูนมันจะมีการย้อนเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วผมไม่เคยไปแบบนิวยอร์กเราไปแบบมิลานอิตาลีฝรั่งเศสอะไรเงี้ย เราไปอ่ะวันที่สิบ ใกล้ๆวันที่สิบนี่แหละแล้วก็ย้อนกลับมานั่งถึงเอ้าวันที่เก้ายังไม่ถึงวันเกิดผมแล้วแบบอ่ะวันนี้วันเกิดเรายังอ่ะให้ปะเหรอเอ้าวันที่สิบเหรอเงี้ย
<laughs> มันเป็นการย้อนเวลา
มันเหมือนคือนั่ง time machine เหมือนโดเรมอนนะฮะนั่งย้อนเวลามาก็เออสนุกดี
เออ เปิดประสบการณ์ใหม่
เปิดประสบการณ์ครับเปิดประสบการณ์
ข้าม time zone
ข้ามฟ้าเคียงเธอครับผม
เออขายของ
<laughs> ขายต่อเลย
หาขายของเลย
ขายของต่อเลย
เออเออ
ใช่พอเพิ่งถ่ายมาสามวันฮะ
แล้วสุ แล้วสุขภาพโอเคใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้โอโอเคดีพี่
ไม่หมายถึงว่าว่าพอเราได้บินเยอะๆมันไม่ได้พักผ่อน
อ๋อจริงๆรู้สึกว่ากลับมานอนไม่ค่อยหลับครับผมใช่แล้วก็เพิ่งถ่ายซีรีส์มาสามวันติดด้วยเป็นคิวในด้วยไงครับผม
สู้ๆนะคะ
ใช่ขอบคุณมากฮะ ครับ
วันเกิด ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
วันเกิดที่ผ่านมาอยู่เอ่อนิวยอร์กครับ
เห็นไหมล่ะ
<laughs> ก็สนุกฮะเรารู้สึกว่ามีโอกาสที่ได้แบบ งานมาเงี้ยเราก็ไปวันเกิดเราจัดเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆวันเกิดสำหรับผมเป็นวันที่แบบ แม่บอกว่าเป็นวันที่แม่เจ็บท้องอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วไม่ค่อยได้จัดปาร์ตี้บ่อยแต่เพื่อนๆก็บอกว่าจะจัดปาร์ตี้ไหมก็หาวันอยู่แต่ก็ยังไม่มีเวลา
เออ อ่าปีนี้
อย่างน้องนุ่นนิวมีคำอวยพรพิเศษอะไรไหมคะ
ปีนี้นูนิวให้อะไร
โอ้ยอวยพรแล้วอวยพรอีกฮะจนหนูไม่รู้อวยพรอะไรฮะ
<laughs> เออปีนี้
ใช่
มีของขวัญอะไรให้ไหมคะ
มีฮะมีกำไรครับผมมีกำไร
เอา ให้กำไรกันเยอะนะ
กำไรฮะ
มีเยอะไหมกำไรเนี่ย
กำไรไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ฮะกำไรจริงๆอะฮะ
อ๋อ เอา
แต่มีกำไรเขาให้กำไรมาครับผม
ปีนี้เท่าไหร่นะคะ
หมายถึงกำไรเรื่องอะไรฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วนะคะเลขเลขปีนี้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อยังสิบแปดฮะสิบแปด
โอเค
อ๋อ
สิบแปดบวกประมาณสิบสี่ฮะ
โอ้โห สามสองอุ้ยเลขสวยเลข
ใช่สามสองแล้ว
วายสามสิบสองยังหน้าเด็ก
สวย
ใช่เขาบอกว่าสามสองไปอย่างที่ผมบอกแต่ยิ่งแซบฮะยิ่งโตไป
เลยอ่ะ
ว้า
ว้า
ไม่งั้นไม่ได้รางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์เหรอฮะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะแซ่บกว่าเดิม
ฮะ
หลังจากนี้ก็จะแซ่บกว่าเดิม
ไม่ได้เล่นฟิตเนสมาเดือนนึงแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะกลับไป ครับ ร่างกายอะฮะ
โอ้โห
จริงๆผมก็รู้สึกว่า ปวดหลังยังคงอยู่
เออ
แต่ก็คิดว่าการปวดหลังมันก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าเราคิดว่าปวดเราก็จะปวด
เออ
เราต้องคิดในแง่บวกไว้
โอ้โห
แต่เดี๋ยวมีเวลาก็จะออกกำลังกายมากขึ้น
เออ
ฮะ
ออกแนวปรง
อานิพพานแล้ว
เออเขาบอกว่าไปต่างประเทศเยอะอย่างนี้
ฮะ
จะมีเวลาถ่ายซีรีส์เหรอคะ
ก็ตารางจริงๆตารางวางเรียบไว้เรียบร้อยแล้วครับผมใช่ครับผม
อืม
เนี่ยคนดูช่องวันเขารอข้ามฟ้าเคียงเธอนะคะ
คิวที่เจ็ดแล้วฮะ บอกเลยว่าทุกคนภาพสวยมากวันนี้ผมแงบดูแบบว่าแต่ละ
เฮ้ย
อี พี เราถ่ายคิวเจ็ดแล้วครับผม
เออ
คือหนู bright มากเพราะว่าหนูย้อมผมด้วยเรื่องนี้ใช่ไหมสีน้ำตาล
อ่า
อ่า
แล้วผมมาดูแบบเทียบซีนกับหน้าผมกับหน้าหน้าหนูเงี้ย
เออ
พูดตรงเลยผมแบบ ดูเป็นผู้สูงอายุเลยอะ
ดูหมองเหรอดูหมอง
โอ้โห
แล้วหนูหน้าฝรั่งแบบหล่อๆอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออ
แต่ถ้าหนูผมดำมันจะลดอายุผมหน่อยแต่พอมาเทียบเท่าอย่างเงี้ย
เออ
เออมันก็นิดนึง
อ่ารอดูนะ
เราดูที่ไหนนะ
<laughs> ได้ครับ รอดูที่ไหนนะ ฮะ
ช่องวัน
อ๋อ อ๋อเหรอใช่เหรอ
เออใช่แหละ
โอเคครับผมก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยนะฮะตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมก็ฝากติดตามที่ช่องวันด้วยนะครับผมแล้วก็แพลตฟอร์มทางน่าจะ YouTube นะครับผมแล้วก็รอติดตามกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากแล้วก็ลงทุนมหาศาลมากนักแสดงก็ลงทุนเป็น character ใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นก็ฝากติดตามแล้วก็ ปั่นเทรนแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยครับขอบคุณมาก
โอเค
โอเค
อ่าปล่อยพี่ซี
ค่ะ
นะครับ
เอาเอาของมาฝากไว้ลูก
ได้ครับ
อ่ะโอเคมาพี่ก่อน
ต่อไปเป็นน้ำตาล